ปัญหาสุขภาพก็คือเป็นโรคตับอ่อนอักเสบนะครับสืบเนื่องมาจากการทำงานนะแล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาลครับก็มีปัญหาเรื่องเบาหวานครับแล้วก็มีไขมันอุดตันในเส้นเลือดสูงนะครับฉะนั้นวันนี้ในส่วนของนะครับผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ testimonial นะครับคุณกมลพรเลือดสกุลหรือว่าคุณตั้มนะเรียนเชิญพี่ตั้มครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเรียน ซี อี โอ บริษัท Happy เอ็ม พี เอ็ม ซี อี โอ The Grand ท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีผู้นำและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน น้องตั้มกมลพรเลือดสกุลนะคะ อดีตพยาบาลวิชาชีพ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผอ.กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะคะ ตั้มมีวิกฤตภาวะสุขภาพเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ ต้องนอนโรงพยาบาลนานถึง สาม เดือนที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าห้าแปด นะคะ แพทย์ได้ตรวจร่างกายตั้มตรวจเลือดและทำ ซี ที สแกนนะคะ แล้วได้วินิจฉัยว่าตั้มป่วยเป็นโรคตับอ่อนอักเสบเฉียบพลันนะคะ ซึ่งภาวะของโรคไม่มียารักษาโดยตรงนะคะ ได้แต่รักษาแบบประคับประคอง จึงไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ว่าทำไมผู้ป่วยโรคตับจึงเสียชีวิตอย่างกับใบไม้ปลิดปลิวนะคะ แต่ตั้มโชคดีที่ยังรอดชีวิตมาได้ แต่ตั้มก็ได้ของแถมที่ตั้มไม่อยากได้มาด้วยนะคะ คือเบาหวานและไขมันในเลือดสูง น้ำตาลตั้มสูงมากค่ะ ต้องฉีดยาเบาหวานทั้งเช้าและเย็นในปริมาณที่สูงที่สุดที่จะให้ได้แล้วนะคะ ไม่รวมถึงยาที่ต้องกิน ตั้มพยายามสรรหาทุกวิถีทางที่ทำให้น้ำตาลตั้มลดลงนะคะ เพื่อที่จะได้ลดปริมาณยาฉีดและยากินลง เพราะตั้มรู้ว่าถ้าตั้มได้รับยาในขนาดที่สูงแบบนี้เป็นนานๆ ไม่นานตั้มต้องเป็นโรคไตตามมาอย่างแน่นอน แต่ไม่มีวิธีไหนนะคะ ที่จะสามารถลดน้ำตาลตั้มได้อย่างยั่งยืนและถาวร ส่งผลให้ตั้มไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง สุขภาพอ่อนแอ ทำงานมากไม่ได้ เหนื่อยง่าย หน้าตาหมองคล้ำ และยังมีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ และภาวะลำไส้อักเสบเข้ามาร่วมด้วยอีก ตั้มใช้ชีวิตอย่างคนที่ต้องเสี่ยงที่ต้องนอนโรงพยาบาลได้ตลอดเวลา ช่วงนั้นชีวิตตั้มวนเวียนกับการเข้าออกโรงพยาบาลตลอดนะคะ แทบจะเดือนละครั้งถึงสองครั้ง จนมาวันหนึ่งนะคะ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่ไอซ์ได้เข้ามาแนะนำให้ตั้มได้รู้จักกับสารอาหารที่ชื่อว่าพอลิตินนะคะตั้มได้มีโอกาสได้เข้าร่วมฟังการบรรยายเรื่องโทโรเมียของอาจารย์หมอเมตตานะคะทำให้ตั้มได้รู้ว่ายังมีสารอาหารที่สามารถซ่อมแซมเซลล์และฟื้นฟูเซลล์ให้กลับมาได้ตั้มจึงได้เข้ามาหาความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จนได้รู้ว่าสารอาหารมีความปลอดภัยสูง ไม่มีสารตกค้าง และในต่างประเทศยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น nutraceutical ซึ่งมีการรับรองผลงานวิจัยจากสถาบันชั้นนำทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับตั้มจึงมั่นใจในผลิตภัณฑ์และทานสารอาหารทุกตัวของพอลิตินรวมทั้ง เอ็ม เอ็กซ์ โปรตีนด้วย เพราะสารอาหารที่ดีไม่ต้องทานให้มากแต่ต้องทานให้ครบทุกตัวที่ร่างกายต้องการตั้มทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาหนึ่งปีกว่าตั้มรู้สึกเลยค่ะว่าสุขภาพตั้มดีขึ้นร่างกายตั้มแข็งแรงขึ้นไม่เหนื่อยง่ายสัดส่วนตั้มเนี่ยเล็กลงนะคะแล้วก็ไม่มีภาวะของหัวใจเต้นผิดปกติไม่มีภาวะลำไส้อักเสบอีกเลยนะคะที่สำคัญนะคะตั้มดูเด็กลงมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมีแต่คนทักและถามว่าตั้มไปทำอะไรมานะคะตั้มจึงแนะนำให้เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนตั้มค่ะเมื่อเขาได้ใช้ดีแล้วนะคะกลับมาซื้อซ้ำและยังมีการบอกต่อให้ตั้มด้วยค่ะทำให้ตั้มมีรายได้เกิดขึ้น พอลิตินจึงเป็นเหมือนสินค้าเทพประทานมาช่วยให้ตั้มมีสุขภาพที่ดี และมีรายได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ในฐานะที่ตั้มเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ตั้มเชื่อมั่นในความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ตั้มทานพอลิตินมานะคะ ตั้มตรวจเลือดทุกสามเดือน ผลเลือดตั้มดีทุกตัวค่ะ ไม่ต้องฉีดยาแล้ว ค่าตับค่าไตของตั้มอยู่ในเกณฑ์ปกติที่ดีมากทุกตัว วันนี้ตั้มโชคดีที่รอดชีวิตมาได้ และยังได้พบสารอาหารพอลิตินที่มาช่วยชุบชีวิตตั้มขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แต่จะมีใครสักกี่คนที่โชคดีและรอดชีวิตมาเหมือนตั้ม ถ้าเลือกได้ตั้มอยากทานพอลิตินเพื่อดูแลสุขภาพมากกว่าจะทานเพื่อรักษาโรค แล้วท่านล่ะคะ อยากทานพอลิตินแบบไหน ท่านสามารถเลือกในวันที่ยังไม่สายเกินไป และที่สำคัญ ถ้าท่านอยากมีสุขภาพที่ดี พร้อมมีรายได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนตั้ม สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้แนะนำท่านได้เลยค่ะ